คุณรู้ไหมว่าโรคที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อนนี้ อาจกำลังเผาพลันใต้ผิวเผาของสังคมไทยอยู่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่เคยรู้โรคทริชหรือทริโคโมเนียสิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวแต่มันอาจมีผลร้ายแรงต่อสุขภาพของคุณมากกว่าที่คุณคิด ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจหมอแลบแพนด้าหรือทนพอภาคภูมิเลศหัดดินนักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังได้เผยแพร่ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโรคทริชซึ่งเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถเกิดขึ้นกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายอย่างไรก็ตามหลายคนอาจไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากเพราะ ดับเบิลยู เอช โอ ประเมินว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิดขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านรายต่อปี แล้วทริชนั้นมีอาการอย่างไร อาการของโรคนี้อาจแตกต่างกันไปในผู้หญิงและผู้ชาย ในผู้หญิงอาจมีอาการคันหรือระคายเคืองที่อวัยวะเพศตกขาวเป็นฟองที่มีกลิ่นผิดปกติและอาจมีอักเสบหรือรอยแดงของอวัยวะเพศภายนอกส่วนผู้ชายอาจมีสารคัดหลั่งจากท่อปัสสาวะที่คล้ายเมือกอสุจิเป็นเลือดและผื่นที่บริเวณปลายอวัยวะเพศแต่ที่น่ากังวลคือหลายคนอาจไม่มีอาการใดๆเลยซึ่งทำให้โรคนี้สามารถแพร่กระจายไปยังคู่นอนได้โดยไม่รู้ตัวทริชมีอันตรายอย่างไร โรคนี้ไม่ใช่แค่โรคที่ทำให้คันและไม่สบายแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช ไอ วี และมะเร็งปากมดลูกอีกด้วยเพราะทริชสามารถทำให้เกิดจุดเลือดออกเล็กๆภายในเยื่อเมือกซึ่งเป็นช่องทางให้เชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ผู้หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อทริชยังอาจมีความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดและน้ำหนักแรกเกิดต่ำในขณะที่ผู้ชายอาจเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วเราจะป้องกันโรคนี้ได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดและมีประสิทธิภาพคือการใช้ถุงยางอนามัยในการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้การลดจำนวนคู่นอนก็ช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อด้วยอย่าลืมว่าวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆเช่นยาคุมกำเนิดยาฉีดหรือห่วงอนามัยไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าคุณสงสัยว่าตัวเองอาจติดเชื้อทริชอย่าลืมไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาทันที โรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาปฏิชีวนะและอย่าลืมว่าคู่นอนของคุณควรได้รับการรักษาเช่นกันเพราะหากไม่รักษาทั้งคู่โรคนี้อาจกลับมาเยือนอีกครั้ง คำถามที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงยังคงมีการแพร่กระจายของโรคทริชในสังคมไทยอยู่คุณคิดว่าเหตุผลหลักคืออะไรขาดความรู้พฤติกรรมทางเพศที่ไม่ปลอดภัยหรือเหตุผลอื่นๆมาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ